น้องลูกครับกับพ่อเผือกซ้อมไปโรงเรียน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดีอย่างเผือกพงศธรและภรรยาสาวอย่างลูกจ๋าวรินทยา เพราะบ้านนี้อบอุ่นน่ารักมากๆ แถมมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งทายาทอย่างน้องลูกครับก็เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ต ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู ทางด้านคุณแม่เอง ก็มักออกมาอวดภาพความน่ารักของน้องลูกครับ ให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเผยภาพน้องลูกครับ ให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้น้องลูกครับก็ได้แต่งหล่อซ้อมไปโรงเรียน คุณแม่ได้ออกมาเผยภาพความน่ารัก พร้อมกับแคปชั่นแซวเลย ว่าบทบาทสมมติวันนี้ คือซ้อมไปรอรถโรงเรียนหน้าบ้าน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น น่ารักมากเลยค่ะน้องลูกครับ พออยู่กับป่าปีคอยดูเป็นเด็กเล็กหน่อย น่ารักจังเลยค่ะ น้องจะไปโรงเรียนแล้ว ไม่ใช่พอไปจริง แล้วร้องไห้นะครับ นั่นเองล่ะค่ะ